ดูถ้าเกมนี้กูจะแพ้
เลื่อนขุนก็รอดนี่หว่า เนาะ รอแค่ให้ ม้ากลับ ขุนขึ้นม้ากลับ ม้ากลับไปเสร็จ ขุนก็โดนม้าเล็งอีก ในใจมันคิดอยากให้เราเอาม้าเดินใช่ป่ะ มาเรามาสเต็ปนี้ละ
อีสัตว์กูไม่ได้คิดอย่างนั้น อีหลอกเจ๊เลย
อ่าแสดงว่าจะให้เราเอาขุนขึ้นเดินด้วยว่า ขู่ให้ม้าถอยกลับมา ไม่เราไม่ได้คิดอย่างนั้น
กูเนี่ยจะกินมึง
<laughs>
มาแดกกู
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอแมน
แพ้แล้วดูดูจากเกมนี่กูแพ้เลยอ่ะ
โอ้ยเกลียดถอยก็ไม่ได้
จริงๆกู ถ้ากูไม่ย้ายเรือ ไม่ย้ายเรือขุน กูแดก
ถอยกลับก็ต้องถอยทางเดิมเว้ย
ไม่ถอยมึงอ่ะเรือสนามเรือไม่ถอย เรือสอง เรือสอง ขุนขุนสอง
ถอยได้หนึ่งตัวถอยได้ทางเดียวกลับกลับได้ทางเดียว
ม้ามึงก็จะหมดตัวปัน
อืมหมดม้าแต่เรือขุน เรา
แต่มึงจะเลือก
โอ้ย ถอยดีกว่า
โอ้โห กูคิดไม่ถึงจริงๆ
ทุกอย่างย่อมมีแผนสองเสมอ
จริงๆจริงๆนะ
อืม
กูคิดไม่ถึงว่ามึงจะถอย
ไม่หรอกแมนคติประจำตัวเราคือทุกอย่างย่อมมีแผนสองเสมอ อ่าส่งเรือมาแล้ว มันจะเป็นยังไงถ้าเรา
อืม
กินไม่กินถอยไม่ถอยถอยขึ้นมากิน กินไปแล้วก็ถอย หรือเราอาจจะแพ้ก็ได้ ไม่แน่ ไม่แน่
อีสัตว์
เอ้ย
โลกไปแล้วเพื่อน
เอาจริงสิ
จะแดกคุณล่ะกูแดกกูแดกกูแดกหัวหน้ามึงเอา นะ เอาสิ
โอ้ย แม่งแลกเบี้ยนะว่ะไม่เอา เดินตัวอื่นได้ไหมเนะหนึ่งเดินไม่ได้เลย เดินไม่ได้สักตัวเลย
ไม่ได้ ต้องหนีครับต้องหนี ไม่หนีไม่ได้
ถ้าเราถอยปุ๊บมันก็แดกขุนเรา
ลุกอยู่
เราก็แดกขุนมัน เอ้ย เราก็แดกม้ามัน
เออ
เออ
สัตว์ ไม่ให้แดกว่ะ
เอ้
เสียดาย
ย รู้แล้ว รู้แล้ว
เนี่ยได้เปรียบสุดแล้วเนี่ย
รู้แล้
เป็นไงความรู้สึกที่มึงต้องเลือกสองทางอ่ะ
ว
มึงเจ็บปวดแค่ไหน เมื่อมึงโดนคืนมึงรู้สึกยังไง เออ มึงจะเลือกแบบไหน
เอาวะเอาก็เอาเว้ย
เออเหี้ย
เพราะถ้าม้ามันมาม้ามันถอยไม่ได้
ย้ายไปแล้วเว้ย ไอ้กินเรา กินคนเราปุ๊บ
ม้ามาม้าก็ออกไม่ได้
เออว่ะอีสัตว์
ม้ามาตาย ม้ามาพีชีพ
ชีโอเคตัดกำลังเลยไง
เนี่ย
อย่างนี้ก็จะเหลือกัน
แล้วเราก็ค่อยคืบคลานเข้าไปกิน
แล้วก็เท่าเท่ากัน
คืบคลานเข้าไปกินม้า
แล้วก็เท่ากันละ
อ่า เงียบ เอามั่งนะ
อืม
เอาสิแมน
โอ้ย เดินไปไหนไม่ได้ อ๋อ
<laughs>
อืม เหมือนกัน
โอ้ย มาแลกเบี้ย มาแลกเรือ มาแลกอะไรก็ไม่คุ้ม อืม เอาสิแมนรออยู่
เล่นกดไปแล้ว
เราเดินเร็วแมนเดินปุ๊บเราเดินปั๊บเลย
เอาเดินเหรอ
อืม
เดินเลย แต่เสือกเวลากูเลื่อน เออ
แน่ เอาขุนไปล่อ ปุ๊บ ขุนเรือก็กินขุนเราก็กิน <laughs> เราก็กินเรือม้าก็เดินไปไหนไม่ได้อยู่ดี อ่า จริงๆอย่างนั้นหรือเปล่า เขาอาจจะเอาม้าขึ้นมา ยังไงมันก็ อืมไปตรงไหนได้วะเนี่ย ตรงนี้ก็ตายอ้าตรงนี้กระโดดม้ากินอีก อืม เดินแล้วเนี่ย
เออ อืม ขุน น้ำเหม็นสาบซะละ
ม้าเสร็จแล้ว
เดี๋ยวคิด
ถ้า เรือกินขุนขุนก็กินเรือแล้วม้าก็ยังเดินไปไหนไม่ได้ แต่ถ้าม้ากินขุนเรือก็รอด หรือว่าเรือจะลงมาไม่ได้ลงมาก็ตาย ลงมาตรงนี้เพื่อกินม้าม้าก็โยก โยกมาตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยสุด ก็เลยกินเบี้ย กินเบี้ยเสร็จก็โดนเบี้ยแดก เฮ้ย เอาจริงสิ อือหืออือหืออือหือ ไปตรงไหนก็ตายถอยได้อยู่ทางเดียว
<laughs> นี่กูกำลังชีวิตนะอยู่ กูอยากหัวเราะภาษายิปซีมากเลย
เหี้ยร้อยไงภาษายี่สิบสี่
อย่าตกลงนะ
อืม
อืม ไม่ช้าก็เร็วมันก็แดกอยู่ดี ไอ้โบ้
อะไร
อืมโอเค
มึงพลาดแล้ว มึงไม่ทันดูเรือกูซะแล้ว
อะไรมึง
อ้าว
คุยอะไร กูรอให้มึงแดกกูอยู่เนี่ยไอสัตว์
เดินแล้วเนี่ย
กูเห็นเห็นอยู่
เออ ทำแมนเดินเนี่ย
กูแดกนี่ กูเสีย กูแดกนี่โป๊ะ
ดักแล้ว
กู หนีได้
เฮ้ยจริงดิ
พีที่เดียว ส่ง เหมือนกับ เรือกับ ม้าเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันเลยไม่ไม่รู้หรอก
<laughs>
กู การที่กูไต่ตองละ กูเชื่ออย่างนั้น เรือก็สู้ลำบากอีก ขุนเรา โดนไล่บี้
จะเดินขุนเหรอ
อืม อืมอืม
อืม
โอ้โหสุดท้ายมากูเป็นทางพวกมึงแตกสัตว์
<laughs>
โอ้ โอเค เราควรเลือกเสียส่วนน้อยไปหาส่วนมาก
เอ้ย หืม เงียบแป๊บแป๊บ
เงือแป๊บกูให้มึงแดกฟรีนั่นแหละ ไม่ต้องพูด
ไม่ใช่แล้วเตอ เอ้ยเรือ
ยันมันเข้าไป
กินขุนปุ๊บแม่งไล่ไถทั้งแถบ
ต้องลุกสุดแล้ว
อืม
อืม หนีว่ะ เอาผมเนี่ยเดี๋ยวไปกิน ตรงนี้
เยวเยวอ้า เริ่มไถแล้วตัวก็เป็นม้า ครับ อืม ต่อไปก็กินม้า โอ้ยมาตัวเดียวกินได้สองนี่หว่า อืมอืมอืม ตามแม่แล้ว
เดิน
โอ้มีตารางบอกนี่หว่า
เดินยังวะ เดินแล้วนะ
อ่า เอ้า
อืม
เดินมั่วๆบ้างไหม
เดินนี่เหรอ
อ้าว เราเล่นห้าเกมแล้วเหรอ
มันกดแทงขึ้นเร็ว
เอ้ย
กินนี่หน้าตรงอยู่ตรงนี้
อืม โอ้ยมีให้เลือกเดินอยู่สองทาง เน้นความชัดเจนดีกว่า
เออ อย่างนี้แหละดีละ
อืมดูอะไรอยู่อะ
อืมเดี๋ยวกู ดูไอ้สัตว์
แน่
เรือกู
อ้าวแต่ดักเน็ตร้อนด้วยเวย ใครวะ ไม่ใช่ละ
เอา เสียการเชื่อมต่ออีสัตว์
หนึ่งนาทีฮะ
ฮัลโหล
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้เชื่อมต่อมาอีกครั้งอีสัตว์เร็วๆเลย โอ้โหประมาณ โอ้จะถึงตอนไคลแม็กซ์ละ
<laughs>
เออมาแล้วมาแล้ว ลุก
เออโอ้ อืม เดินได้ตัวเดียวแล้ว ขึ้นไปก็โดนแดก ลงมาหวังแดกก็ไม่ดีมั้ง อืม เดินแล้วเนี่ยอ่า ลุก เฮ้ย จริงดิแมน ขุนไฟกับขุนไหมล่ะ เอ้ย
มันไม่ได้ไง
อ้าวกำ อะไรวะคิงกับคิงสู้กันไม่ได้
อืม
โอ้แม่งพระราชาซะเปล่าไม่เข้าออกไปรบด้วยตัวเอง
แปลกละ
อืม
โอ้
อืม กินตัวไหนดีวะ อืม
อีสัตว์ ไปไม่ได้
อืมตอนนี้แผนการอันชั่วร้าย <laughs> กำลังกำเริบ โอ้ย
กูคงจะแพ้สินะ หนักเลย
โอ้ย
กูเดินแล้วนะ
อืม
กูจะ
อ๋อ
คุ้มเลยไอ้เหี้ย
ตามแมน
อืม
เฮ้ยดูอะไรอยู่เฮ้ย
คิดโย
<laughs> ทำไมชื่อแมนมันไม่ขึ้นสีดำอ่ะขึ้นสีเทา
อยู่ตกไง ตกแรง
ไม่ใช่ อ่าหมวดโอภาสฮอนไม่ว่างไม่ว่าง หมวดโอภาสมันมาฮอนอีกแล้ว
โอ้ โอ้โหไม่งเดินแล้วกูแบบ
อ้าว
เชื่อม
หลุดอีกแล้ว
เชื่อมหลุดอีกอะ
เอาเลย
กูเดินตรงนี้ไม่เอา
ชืดชืดอ้อไม่อ๋อ อ๋อ
บูมกลับมาไหมเนี่ย
เออ น่าจะได้กลับอ่ะประมาณเมษา
อืม
แต่พี่ฟิล์มอยู่ถึงเมษายนเนี่ย
นี่อาทิตย์หน้ากลับแล้ว
อ้าวกรรม
อาทิตย์หน้ากลับแล้วรับใบจบเสร็จกลับแล้ว
ใบจบนี่ใบจบปวสหรือเปล่า
ปวส
โอเค เออถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดตอนนี้เราก็ต้องขึ้นปีสองแล้ว แมนเร็ว รออยู่เฮ้ยเอาจริงดิ
อะไรวะเนี่ยโอ้อีตัดอีควยอี แพ้แพ้แพ้
มันมันกดถอยกลับได้ไม่ใช่เหรอ
อาเมน ไม่ได้เหี้ย
อ้าวกำ
ไม่ได้
บอกแล้วทุกอย่างย่อมมีแผนสอง
ไม่อนุญาตให้ถอยตาเดินโอ้อีตัด
โอ้โหเวลาของเกมสามสิบนาทีนะฮะเนี่ยเราเล่นกันจนเหลือฝั่งละสิบห้านาทีแล้วนะครับ
แพ้แพ้ รู้สึกว่าจะแพ้หนักไอ้บูรอบแล้วนะเนี่ย ความคิดไม่ถึง
อืม นี่เหลือไรบทละ
ไป อ่ะ กูดิ
อ้าวเร็วเร็ว เร็ว เร็ว ไม่อนุญาตให้ ถอยตาเดินเงา ไม่คิดคะแนนอ้าวไม่จัดสถิติเหรอ อุ้ย มีการจัดสองพันหนึ่งด้วย
ไอ้เหี้ยคงจะเมฟมาก
โอ้มีจัดอันดับสองพันหนึ่ง
แบบ ตุ๊บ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 นอนเลย
แบบเดินสามทีลุกขาด
เถื่อนเกินเนี่ย
เฮ้ยมันมีสเต็ปอยู่นะเดินสามทีลุกขาดเนี่ย
มันก็ทำได้ใช่ไหม
อ๋อ ทำได้ทำได้ เดินสามทีลุกคาดนะหลังจากนั้นอ่ะตาย เดินไปเลยม้าตึ๊บเดินสามทีลุกคาดไอ้นั่นกินแม่งเลยจบ โอ้ยแมนไล่บี้อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยกูจะแพ้แล้วอีสัตว์กูแพ้เถอะ ได้แล้วเว้ย กูเสียสละกูแพ้แล้วเนี่ย
<laughs>
ดี
ลุกคาด ลุกคาด ถ้ามีเหล็กตัวหนึ่งเนี่ยจะลุกได้เลยนะ
เบลเบลจี
ตอนนี้หมดเบี้ยแล้วไม่มีเบี้ยสักตัว แมนเดินได้อีกสิบห้าตาไม่ใช่เหรอ ถ้าหนีรอดเกินสิบห้าตาก็ชนะ
เออ กูชนะใช่ไหม
เออ
โอเค แต่ดูยันมุมขนาดนี้แล้วลักษณะกูไม่น่าจะรอด
อื้อหืออะไรปื๊ดปื๊ดใครอะไรมา โอ้โหน้องไมค์แอมเล่นฮะชวนเล่นคุกกี้รันอีกอะ
เดินดิเว้ย
อ้าว
เดินเลย
เดินแล้วเหรอ
เออมึงอ่ะ
เดี๋ยวขุนมันน้อยใจเอาขุนเดินเนี่ยเว้ยตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเดินมันเลย ตามมาแล้ว เอ้ย
กดแล้ว
เดินเร็วยังวะ
เดินแล้ว ลุกมากูเดินไปดิ เดินไป
เฮ้ย
ติดมุมแล้วเนี่ย ติดมุมแล้วติดมุมแล้ว
จุกขาด ต่อ
เออเล่นได้หมด
เพเดียเพเดีย
จบดี เดย์ยังไม่เสร็จ
อีกอีกนานไหมเนี่ยมันกี่กี่นาที
สิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เอ้ยสิบเอ็ดนาทีอะเราใกล้กันละ
มึงว่าอีกสิบเอ็ดอ่ะ
น่ะเราเสร็จแล้วเสร็จตั้งแต่ก่อนไปกินสเต็กอีก